เนื้อแบบเด้งดึ๋ง หวานๆ เลย โอ้ แซ่บอีหลี จุงกาสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเข้าครัวทำเมนูต้มยำทะเลนะคะพี่น้อง ต้มยำน้ำใส จะใส่ใบกะเพราด้วยค่ะ นี่เครื่องเราก็จะมีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะค่ะ นี่พริกเราก็โขลกเรียบร้อยแล้ว ไปทำกันเลยค่ะ ใส่เครื่องต้มยำของเราลงไปค่ะ ใส่ไปเลย ปิดฝาค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่พริกที่เราโขลกลงไปค่ะ ใส่พระเอกของเราลงไป ปิดฝารอเดือดอีกทีนึงค่ะ เดือดแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะพี่น้อง ว้าว นี่จ้า ต้มยำน้ำใสของเรา เดี๋ยวปรุงรสกันค่ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา ผงนัว 1 ช้อนชา น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ เพิ่มความหอม รสชาติตามใจชอบเลยนะคะ โอ้ หอมจังเลย สุกแล้วปิดไฟ เดี๋ยวเราใส่มะนาวนะคะ ใส่มะนาวลงไป ความเปรี้ยวตามใจชอบเลยนะคะ ปิดท้ายด้วยกระเพราในสวนของเราเอง หอมๆ ค่ะ ต้มยำทะเลน้ำใสเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ตักใส่ถ้วยเลย ถ้วยหมาน ถ้วยหมานพี่น้อง ถ้วยหมานค่ะ สดฮ้อนๆ แค่ได้กลิ่นก็แบบน้ำลายแตกแล้ว ชิมน้ำก่อน โอ้ย จี๊ดจ๊าดมาก ปลาหมึกก่อนเลยค่ะ เนื้อแบบเด้งดึ๋ง เด้งดึ๋งมากค่ะ แบบเนื้อเด้งแล้วก็กุ้งจะมีรสชาติหวานมากนะคะ แบบเนื้อหวาน เนื้อหวานๆ เลย โอ้ แซ่บอีหลี น้ำเนี่ยจะมีแบบมีความเปรี้ยวแล้วก็หอมนะคะพี่น้อง เปรี้ยวของมะนาวค่ะ แล้วก็หอมใบกะเพราว่ะ เมนูนี้แซ่บอีหลี สุดยอด สุดยอดอีหลีค่ะ โอ้ very good.